เจ้านายนี่เจ้านายคิดดีแล้วใช่ไหมอะคิดดีแล้วสิเหมียวฉันคิดมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะเนี่ยจนตอนนี้วันใหม่แล้วเนี่ย ฉันก็ยังคิดดีแล้วนะ ดีจริงๆนี่ พี่คะหนูมาแล้วค่ะ พี่ฮะผมมาแล้วฮะพี่ฮะพี่ฮะ น้องๆมากันแล้ว คิดดีแล้วแน่นะ ฉันคิดดีแล้วเหมียว วันนี้ล่ะเหมาะสมที่สุดแล้ว พี่คิดอะไรเหรอครับ อ๋อวันนี้เนี่ยพี่จะให้น้องๆอ่ะเข้าไปดูอะไรบางอย่างนะจ๊ะ เข้าไปดูอะไรนะคะพี่ ก็สิ่งนี้พี่สร้างเองกับมือเลยนะ รับรองเลยว่าถ้าได้เห็นแล้วต้องตะลึงตึงโป๊ะเลยล่ะ อะไรอ่ะเหมียวไม่อยากเห็น นั่นน่ะสิฮะพี่จะให้พวกผมไปดูอะไรเนี่ยอย่าแกล้งพวกผมนะฮะไม่อย่างนั้นล่ะก็มาเร็วทุกคนได้เวลาแล้ว นี่ก็คือสถานที่ที่เราจะจัดเลี้ยงปาร์ตี้ในคืนนี้อะนะ แล้วนี่ก็คือตุ๊กตาที่พี่ได้เอามาวางไว้น่ะ เจ้านายเอามาวางไว้ตอนไหนอะ ก็วางไว้ตอนสร้างนั่นแหละ ตอนสร้างมันไม่ได้อยู่ตรงนี้ ใครบอกกันละเหมียวมันก็ตั้งอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้ว มันไม่ได้อยู่ตรงนี้ ก็บอกแล้วว่ามันจะดีเหรอเหมียวเงียบๆไปเลยนะ เอาล่ะทุกคนตรงโซนนี้คือโซนอาหารนะทุกคนอยากจะกินอะไรเนี่ยกินได้เต็มที่เลยมื้อนี้เนี่ยพี่ซีเลี้ยงเองโอ้โหพี่ฮะสุดยอดนี่มันพิซซ่า จริงๆนะครับพี่เลี้ยงจริงๆนะครับใช่แล้วล่ะในนี้เนี่ยกินได้หมดเลยนะ ยกเว้นเหมียวซังน่ะ อยากกินเหมียวเหมียวไม่อร่อยหรอก และนี่ก็คือปุ่มสุดท้าย ที่พี่ยังไม่มีปัญญาสร้างอะนะทุกคน พี่ฮะปุ่มนี้มันราคา100,000ใช่แล้วล่ะตอนนี้พี่กำลังเก็บตังค์อยู่นะ ว่าแต่พี่สงสัยมากเลยว่า เจ้าตุ๊กตาหมีตัวนี้เนี่ย มันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงอะ พี่คิดว่า พี่ตั้งไว้อีกทีหนึ่ง อ่ะพี่ว่าอะไรนะครับอ๋อไม่มีอะไรจ้ะไม่มีอะไรจ้ะทุกคนมานี่เร็ว เอ๊ะ นี่มัน ตุ๊กตากระต่าย มันมาตั้งตรงนี้ได้ไงอะเหมียว ก็บอกแล้วว่าอย่าเล่นอะไรแบบนี้ ฉันว่ามันเริ่มแปลกๆแล้วนะเนี่ย พี่ฮะตุ๊กตานี่เหมือนจริงมากเลยนะครับเนี่ยเหมือนหนังสยองขวัญที่ผมเคยดูเลย แต่ว่ามันไม่ใช่อย่างที่ผมคิดใช่ไหมครับ มันไม่ใช่หรอกทุกคน มาทุกคนมาทางนี้กันดีกว่าห้องนี้เนี่ยพี่ตั้งใจสร้างมากๆเลยนะ มาปิดประตูก่อน อ่ะเหมียวปิดประตูรอเพื่อนก่อนแล้วกันนะ เพื่อนมาแล้วเปิดเลย อะไรเหมียวเหมียวเห็นเหมียวเห็นอะไร อะไรเหมียว ก็หันไปเดี๋ยว พี่ฮะพี่ฮะ พี่คะ เจ้าดา หยุดมันทีใครปิดประตู ฉันไม่ได้ปิดฉันไม่ได้ปิด หนูไม่ได้ปิดค่ะ
อ่ะพี่ฮะผมปิดเองฮะ
อุ้ยตกใจหมดเลยอ่ะ
พี่ฮะโอ้ยผมตกใจ ใครปิด
พี่ไม่ได้ปิด หนูไม่ได้ปิด ใครปิด ออกมาเลยดีกว่ามาฆ่าเหมียวให้ตายเลยดีกว่าอย่าทำแบบนี้หัวใจเหมียวจะวาย เหมียวเลิกโวยวายได้ไหมเนี่ย เฮ้ยต้องมีใครสักคนแหละที่เปิดปิดออกมาทางนี้ดีกว่าเหมียวดูข้างหน้านั่นดิ มันเคลื่อนไหวเองได้ไม่มีใครขยับมัน พี่คะหนูรู้สึกว่าที่นี่มันมีอะไรแปลกๆ
เพิ่งรู้กันเลยไงเราฉันรู้ตั้งนานแล้วแหละตั้งแต่พี่ midori ชวนเข้ามาในบ้านสยองขวัญโอ้ยอยู่ไม่ได้แล้ว
พี่คะ สล็อตทิ้งเราไปแล้ว
ฉันยังไม่ไปไหน ข้างนอกน่ากลัวสุดๆมีตุ๊กตายืนขวางทางอยู่ใครกล้าไปก็บ้าแล้ว
รีบไปกันเถอะ เอาไงดีอะ ไม่รู้สิเหมียว ฉันคิดว่า เป็นตุ๊กตาเป็ดนะเหมียว คุณเป็ด คุณเป็ดวาร์ปได้ หายตัวคาหน้าแล้วเลย แต่เขาไม่พูดอะไรเลย เขาอย่างเงี้ย เหมียวใจเย็นใจเย็นเหมียวอุ้ยอย่างน้อยพี่ตุ๊กตาหมีก็ยังยืนตรงนี้อะนะ บางทีเราอาจจะคิดไปเองก็ได้อะ อย่าคิดมากดิ ฉันเป็นคนสร้างที่นี่เองกับมือ มันคงไม่มีอะไรหรอกมั้ง
midori เธอสร้างอะไรขึ้นมาเนี่ยรีบเอามันไปวางที่เดิมเดี๋ยวนี้เลยนะเดี๋ยวจะหาว่าหยอยไม่เตือน
พี่คะที่นี่มันน่ากลัวเกินไปแล้วหนูรู้สึกไม่ค่อยดีเลยค่ะ
นั่นไง ตุ๊กตาเป็ดตามหมีมาแล้ว เธอไม่น่าสร้างที่นี่ขึ้นมาเลย midori ฉันหัวใจจะวายใครก็ได้เอายาดมมาให้หยอยที
เจ้านายเหมียวว่ามันไม่ใช่แล้วนะตุ๊กตาหมีข้างหลังน่ากลัวจังเลยเหมือนเฟรดดี้เลยนะ ก็ที่นี่มันเป็นเฟรดดี้นะเหมียวแต่มันเป็นที่ที่เราสร้างมันไม่มีอะไรหรอก พี่คะคือว่า หนูคิดว่ามันน่ากลัวเกินไป พี่คะ ตุ๊กตาหมีหายไปแล้วอะไรนะจริงนี่ จริงด้วยหายไปแล้ว โถทำโมสายโกอะไรสไปสปุโตรกว่าเหมียวเป็นอะไรมากปะเนี่ย ฉันจะเปิดไฟแล้วนะไม่ต้องกลัวหรอกที่นี่ฉันสร้างขึ้นมากับมือ มันจะมีผีได้ไงล่ะ พุทโธธรรมโมสังโฆนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทโธเหมียวใจเย็น เปิดไฟแล้วเหรอ เปิดไฟแล้วไม่เห็นมีอะไรเลยเห็นเปล่า ทุกอย่างก็ดูปกติดีอะ นั่นนะสินะหรือว่าที่ผ่านมาเหมียวจะมโนไปเองอะ พี่คะ เจ้านายอย่าซูมตุ๊กตาตัวนี้ได้ไหมเนี่ยเหมียวหลอน
midori เอ้ยโอ้ยมาอยู่ในห้องนี้นี่เอง
เอ้ยข้างนอกนั้นมันน่ากลัวสุดๆเป็นอะไรอะหยอย
โอ้ยยังจะให้พูดอีกเหรอเหมียวซังเธอก็เห็นกับตาว่ามันหายไปเมื่อกี้นี่มันหายไปแล้วตุ๊กตาเป็ดที่ฉันกอดไว้ แม่เจ้าฉันกลัวจนขนหัวลุกหมดแล้วเนี่ย
พี่คะเอาไงดีคะเนี่ย หนูคิดว่า เราอาจจะไม่รอด หายอะไรกันหยอยตุ๊กตาเป็ดก็ตั้งอยู่ที่เดิมเนี่ย
แต่เมื่อกี้นี่มันหายไปจริงๆนะโอ้ยเธอยังจะมาตรงนี้อีกเหรอเนี่ยเอ้ย midori เอ้ย
เจ้านาย ออกไปจากที่นี่เถอะนะถือว่าเหมียวขอ ขออะไรเหมียว
ขอให้ออกไปจากที่นี่นะ
ใจเย็นเหมียว ดูดิตุ๊กตาเป็ดตัวนี้ดูแล้วก็น่ารักออก
ฉันไม่น่ารักกับเธอเลยหรอกนะ midori เอ้ยฉันไม่น่ามางานปาร์ตี้ที่เธอชวนฉันเลยนะเนี่ยเอ้ยน่ากลัวชะมัด เฮ้ยเฮ้ยใครก็ได้พาฉันออกไปจากที่นี่ที
หยอยประตูก็อยู่ทางนั้นน่ะแต่ทางที่ดีอย่าออกไปเลยอยู่รวมกันไว้มันไม่หลอกเราหรอก พี่คะ พี่จะทำไงต่อคะ พี่คิดว่าพี่จะไปดูอะไรในห้องน้ำสักหน่อยจ้ะ มันไม่น่าจะมีอะไรหรอกนะ ส้วมหายไม่หายเหมียวมันมีอยู่แค่นี้ นี่ไงตุ๊กตาเป็ดก็ยังอยู่ที่เดิมเนี่ย ไม่มีอะไรที่น่ากลัวสักกะติด
ตุ๊กตาเป็ดอยู่ที่เดิมตุ๊กตาหมีจะมากินพิซซ่า
เหมียวใจเย็นได้ไหมเนี่ย ฉันเองก็เริ่มกลัวแล้วนะเนี่ยนี่เจ้านายเพิ่งเริ่มกลัวแล้วเนี่ย ควรจะกลัวได้ตั้งนานแล้ว พี่คะหนูคิดว่ามันต้องมีใครสักคนแกล้งเราแน่ๆเลยค่ะ
ระดับนี้ใครจะแกล้งก็อยู่ที่นี่กันครบเนี่ยเอ้ยอยู่ไม่ได้แล้วแหละ midori เธอไม่น่าทำให้พวกเราต้องกลัวแบบนี้เลยนี่ขนาดโกลเด้นเฟดดี้ยังไม่ออกมานะเนี่ยถ้าออกมาแล้วก็โอ้ยฉันไม่อยากจะคิด
พี่ฮะ ผมว่าเราไปจากที่นี่ดีกว่า
ตุ๊กตาเป็ดหายไปแล้ว
อุ้ยอุ้ย ตอนนี้ก็เช้าแล้วอะเหมียว เช้าแล้ว เช้าแล้วจริงๆด้วยแต่ดูเหมือนกับว่า ตัวนี้เนี่ยต้องการหาเรานะ ดูสิยืนที่เดิมเลย พี่ฮะเอาไงต่อดีครับเนี่ย พี่คิดว่าพี่ต้องจัดการอะไรบางอย่างแล้วล่ะทุกคนก่อนที่อะไรมันจะสายเกินไปอะนะตอนเช้าแบบนี้คงไม่มีอะไร
ใครปิดไฟ
ไม่รู้ว่าเหมียวใครปิดไฟอะ
พี่ฮะช่วยด้วยช่วยด้วยครับพี่
นี่เหมียวเราจะมาทำการสร้างที่แห่งนี้กันนะรับรองเลยว่าถ้าเกิดว่าน้องๆได้มาเล่นเนี่ยสนุกแน่นอนนี่ฉันจะทำการสร้างห้องนี้นะแล้วก็สร้างจุดนี้ขึ้นมาโอ้โหตื่นเต้นชะมัดเลยอ่ะคิดภาพน้องๆกลัวไม่ออกเลยนะเนี่ย นี่โปสเตอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้านายจะดีหรอ บางทีเหมียวคิดว่ามันน่ากลัวของน่ากลัวแบบนี้เราไม่ควรจะสร้างมันขึ้นมานะน่ากลัวตรงไหนเหมียวดูสีสันดิออกจะสวยงามนี่ไงตรงนี้อ่ะที่เขาบอกว่าเป็นห้องที่ไว้ดูใช่ปะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีตุ๊กตาโผล่มาตรงไหนเนี่ยเราก็ต้องห้ามไปตรงนั้นห้ามให้ตุ๊กตาเห็นเราไงนี่ สร้างประตูปิดไว้ด้วยแล้วก็สร้างตรงนี้นี่เลยนี่สร้างให้หมดเลยตรงนี้เลย จะดีเหรอดีสิเหมียวเธอนี่ชอบขัดฉันจังเลยละเนี่ยนี่ไงสร้างตรงนี้ด้วย ราคาก็แพงใช้ได้เลยนะเนี่ยนี่เราสร้างกันมาก็ตั้งเยอะแล้วนะใกล้สำเร็จลุล่วงแล้วไหนลองเทสประตูดูปิดได้ด้วยเป็นไงแจ่มปะล่ะ แจ่มนะแต่มันจะดีจริงๆเหรอดีสิถ้าเกิดว่ามีอะไรเกิดขึ้นเราก็ขังตัวอยู่ในนี้แหละรับรองปลอดภัยชัวร์ป้าบไม่มีอะไรเข้ามาตรงประตูเหล็กนี้ได้หรอก แน่ใจนะแน่ใจ ไม่ต้องกลัวนะเหมียวซังอย่างน้อยเนี่ยเธอก็อยู่บนไหล่ฉันไม่มีทางเกิดอะไรขึ้นหรอกนะ ไหนไหนไหนตรงนี้เรียบร้อยแล้วบรรยากาศโซนต่างๆเนี่ยดูน่ากลัวแล้วก็หลอนแล้วถ้าพร้อมแล้วเราไปชวนน้องๆเข้ามาเลยดีกว่านะเหมียวไปกันเลย นี่ตัวสุดท้ายที่เราจะสร้างกัน นี่ไงจัดวางไว้ตรงนี้แหละรับรองเข้ามาปุ๊บหลอนชัวร์ <laughs> น่าสนุกจังไปชวนน้องๆเข้ามาเล่นกันเลยดีกว่า
เนี่ยพวกมันเอาเรามาล้อเล่นเราจะจัดการฆ่ามันทิ้งให้หมดเลยนะ ได้เลยงานนี้ต้องมีเลือดนองพื้น
จ้าเอ๋เป็นยังไงกันบ้างคะสนุกสนานกันหรือเปล่าเอ่ยจริงๆแล้วนะคะยังมีตัวเฟดดี้โกอีกหนึ่งตัวนะคะที่พี่ซียังไม่ได้สร้างเนื่องจากว่าพอพี่ซีเก็บเงินใกล้จะครบแล้วอยู่ดีๆระบบมันซะอย่างนั้นทำให้นะคะต้อง reset ใหม่และเมื่อ reset ใหม่โรงงานของพี่ซีก็หายต่อยไปกับสายลมค่ะทุกคนยังไงก็ต้องขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะคะให้อภัยกันด้วยนะรักนะจุ๊บจุ๊บ ก็ใครชื่นชอบนะคะก็อย่าลืมกดติดตามได้ตรงนี้เลยค่ะแล้วเมื่อกดติดตามแล้วนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้นะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครค่ะวันนี้พี่ซีกับเหมียวซังต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วอยากเล่นแบบนี้สามารถเล่นได้ในลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆจ๋าอย่าลืมกดติดตามตรงนี้นะจะได้เป็นเพื่อนกันไงกดเลยกดเลยมาเป็นเพื่อนกันเถอะ ดูคลิปนี้หรือยังสนุกนะจะบอกให้อย่าลืมแชร์คลิปให้เหมียวด้วยนะรักนะจุ๊บจุ๊บ